นิพพาน เป็นธรรมชาติว่างเปล่า ที่ไม่มีภาษามาพูดว่าว่างเปล่า มันว่างจากภาษา จากการ ปรุงแต่ง นิพพานเป็นธรรมชาติว่าง สะอาดบริสุทธิ์ ธรรมชาตินี้ มีอยู่แล้ว อุปมาเหมือนความว่างๆในอวกาศ มีอยู่ทุกหนทุกแห่งทุกที่ความว่างๆเมื่อจิตของสัตว์โลกทั้งหลาย เพียงแต่ วาง ภาระทั้งหลายลงให้หมด ให้จิตว่างดังเดิม ฟังอีกรอบ เพียงแต่สัตว์โลกทั้งหลาย วางภาระทุกอย่างลงเสียให้หมด ให้จิตเขาว่างดังเดิมของเขา หลังจากที่ภาชนะ ที่อาศัยอยู่นี้ได้แตกสลายไป จิต จะกลับคืนสู่พระนิพพานดังเดิม โดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ต้องฝึกอะไรเลย ไม่ต้องรักษาอะไรเลย ไม่ทำอะไรเพื่อให้ได้อะไรเลย เพียงแต่วาง สมมุติทุกอย่างลงเสีย วางความพยายามความดิ้นรนทุกอย่างลงเสีย สังเกตดู ธรรมชาติที่มันว่างปรากฏอยู่ตลอดเวลา ต่อหน้าต่อตาอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ยังลง ให้ถึงธรรมชาติ ว่างนั้น เมื่อ เราสัมผัส รู้สึก ถึงธรรมชาติว่างนี้ได้ ธรรมชาติว่างนี้เขาก็จะ กลับคืนมาเป็นธรรมชาติดั้งเดิม เรียกว่าจิตเดิม ธรรมชาติเดิม นี่คือพระนิพพาน เมื่อจิตได้กลับคืนสู่ธรรมชาตินี้ได้บ่อยๆจน มีความชำนาญ มันมันเป็นเรื่องง่ายจริงๆในการกลับคืนสู่พระนิพพานดังเดิม มีอยู่สองลักษณะ ลักษณะที่หนึ่ง คือการวางการปรุงแต่งทุกอย่างไปเสียให้หมด เลิกดิ้นรนเลิกแสวงหา ไม่หยุดไม่เพียร จิตจะกลับคืนสู่ความว่างดังเดิมนี่คือลักษณะที่หนึ่ง ลักษณะที่สอง เข้าถึง ธรรมชาติว่างนี้เลย ซึ่งมันปรากฏอยู่ตลอดเวลา เข้าถึงมันเสีย นิพพานก็จะ ปรากฏเต็มหัวใจของพวกเรา จิตของพวกเราที่ว่างอยู่นั่นแหละคือนิพพาน เมื่อภาชนะนี้แตกสลายจิตมันจะกลับคืนสู่ธรรมชาตินี้ ล้านเปอร์เซ็นต์ มันง่ายอย่างนี้แหละ ความพ้นทุกข์มันง่ายอย่างนี้แหละ การพ้นทุกข์ก็คือการพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด นี่คือการพ้นทุกข์อย่างแท้จริง การที่จิต ไม่ไปเกาะ ความคิดปรุงใดๆอีกต่อไป ไม่ใช่ว่าไม่คิดปรุง อยู่ในโลกสมมุติ นี่คือ นี่คือ ยืมภาษายืมสมมุติมาพูดนะ พูดให้มันมีขึ้นมา อยู่ในโลกสมมุตินี้ ก็ต้องมีความคิดนึกอารมณ์ เป็นธรรมชาติธรรมดา แต่จิตไม่โง่ไปยึดไปเกาะ สิ่งเหล่านี้แล้ว จิตเข้าใจแล้ว ว่าทั้งหมดนี้คือสภาวะทุกข์ ทั้งหมดนี้ ล้วนแปรปรวนเปลี่ยนแปลง ไม่อยู่ในอำนาจ ล้วน เป็นทุกข์ ล้วน สร้างวัฏฏะสงสารล้วนสร้างสามแดนโลกธาตุนี้ขึ้นมา เมื่อจิตมีปัญญารู้แจ้งแล้ว จิตก็จะไม่โง่ไปเกาะไปยึดสิ่งเหล่านี้อีกต่อไป นี่คือลักษณะที่จิตจะกลับไปว่างดังเดิม